พาตัวเธอ พาตัวเธอไปและเด็กนั่นด้วย เจ้าหน้าที่คะ ฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กมานะ ขัดขืน พอถึงสถานีตำรวจเดี๋ยวก็รู้กันเอง เดี๋ยวก็รู้กัน พาตัวเธอไป แล้วก็ชายคนที่โทรแจ้งมารบกวนมากับผมด้วยครับ เราจะต้องบันทึกประจำวัน บันทึกการสืบสวนไว้ ปัง เอาละบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้ลักพาตัวเด็กจริงๆนะคะคุณเจ้าหน้าที่ ยอมรับ ยอมรับผิดมาดีกว่า พวกเรารู้ข้อมูลเด็กแล้ว บอกความจริงเรามาเถอะ ฮึ รู้ ฮึ รอดูไปเรื่อยๆเถอะ คุณโดน่า รับน้ำไหมครับ คุณไม่จำเป็นต้องมาโมโหเพราะคนพวกนั้นเลยนะครับ ข้อมูลขอบคุณค่ะ ดิฉันขอบอกว่าอย่าปล่อยตัวเธอไปเชียวนะคะ การลักพาตัวเด็กเป็นการกระทำที่ไม่สมควรยกโทษให้เด็ดขาด รับทราบครับ พวกเราจะไม่ปล่อยเธอไป พวกเราได้การยืนยันจากครอบครัวของเด็กแล้วครับ เขาเป็นเด็กที่มาจากตระกูลเวอร์สัน วินสัน ตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ วินสัน หัวหน้าใหญ่ของบริษัทเรานี่ ใช่ครับ ประประเดี๋ยวเขาก็มาถึงที่นี่แล้ว เอ่อ ว่าแต่คุณโดน่าครับ ผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับ ผมชอบคุณมากเลยนะครับ สวรรค์โปรด อย่างกับถูกลอตเตอรี่แน่ะ ฉันมั่นใจว่าฉันจะต้องได้เป็นตัวแสดงนำในละครแน่ๆ เอ๊ะ ใครอยากได้ลายเซ็นฉันคะ เอาปากกามาเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย ขอบ ขอขอบคุณครับโดน่า ขอขอบคุณคุณโดน่ามากเลยนะครับ เดี๋ยว คุณโดน่านี่ใจดีจังเลยไม่เห็นเหมือนกับที่ข่าวลือไว้ว่าไว้เลย คุณเจ้าหน้าที่คะ ของฉันเจอแฮร์รี่หน่อยได้ไหมคะ เด็กตัวเล็กๆคนนั้นน่ะค่ะ ในเวลาแบบนี้เธอยังคิดถึงเด็กคนนั้นมากกว่าตัวเองอีกเหรอเนี่ย นี่ หยุดนะ หยุด พี่สาวฮะ แฮร์รี่ พี่ฮะ ผมกลัว ผมอยากอยู่กับพี่ เฮนรี่ไม่ต้องกลัวกลัวนะ มานี่มา อย่ามายุ่งกับผมนะ ปล่อยพี่ผมไป เออ ผมต้องการที่ ผมต้องการพี่ผม เออ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ตึบตึบ ใครกล้าดี ใครกล้าดีมามีเรื่องกับคนในตระกูลเวินสัน เฮลี่ หนูไม่เป็นไรนะลูก ไม่ต้องกลัวนะ ท่านประธานมาแล้วเหรอคะ โชคดีที่ โชคดีที่ฉันเจอตัวพวกค้ามนุษย์ในบริษัทของเรา ไม่งั้นเฮลี่คง ขอบใจนะ ยินดีค่ะท่านประธาน มันเป็นสิ่งที่ฉันควรทำนี่นา นี่คะ เธอเป็นพวกค้ามนุษย์เหรอ ไม่ใช่นะคะ พวกคุณ พวกคุณทุกคนเข้าใจผิด ไม่ยอม ไม่ยอมแพ้ง่ายๆใช่ไหม จะต้อง จะต้องจนตรอกก่อนเหรอฮะ งั้นรอดูได้เลย ฉันเอา ฉันเอาเธอเข้าคุกแน่ ใจเย็น ใจเย็นก่อนค่ะ ท่านประธาน ดิฉันควร ดิฉันดูไม่ออกเลยว่า เลยค่ะว่าผู้หญิงแบบนี้จะมาออกออดิชั่นที่บริษัทเรา ออดิชั่นเหรอ ตลกสิ้นดี ฉัน ฉันจะไปเลือกพวกอาชญากรรมมาเป็นนักแสดงได้ยังไงกัน เจ้าหน้าที่ ผู้หญิงคนนี้ต้องได้รับโทษอย่างหนักเลยนะ ท่านประธานครับ ไว้ใจได้เลยครับ เราจะไม่ปล่อยเธอไว้แน่ ตายแน่ๆ โดดลงน้ำ ลง โดดลงแม่น้ำห้วยเหอะก็ลบล้างความเข้าใจผิดนี้ไม่ได้ ไปเถอะ อายุยังน้อยน้อย อายุยังน้อยแท้ เอ่อ อายุยังน้อย ไม่รู้จักทำตัวดีๆ ไปกินข้าวแดงในคุกเถอะ นี่ พวกเธอยืนนิ่งกันทำไม ไม่เห็นเหรอว่าเฮลี่กับเขากำลังโมโหอยู่ ไม่นะ ไม่ใช่แบบนั้น ไปเถอะ พวกเธอปล่อยมือพี่สาว พี่ พี่สาว เวียนหัวจัง ล้ม เฮนรี่ เฮนรี่เป็นอะไรไปหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า เธอทำบ้าอะไรเนี่ย หลบไปนะ อย่าแตะต้องตัวเขานะ โอ๊ย เพราะเธอคนเดียว ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เฮนรี่ก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอก ไม่ใช่นะคะ ท่านประธานเข้าใจผิดแล้วค่ะ ช่างเถอะ รีบเรียกรถพยาบาลสิ พวกเธอยืนทำอะไรกัน ไม่เห็นว่าท่านประธานกำลังโมโหหรือไง เอาเธอเข้าไปในคุกเดี๋ยวนี้ มานี่ ไปเร็ว เฮนรี่ หนาวจังหิวด้วย หญิงสาวสดใสแบบฉันจะไม่มาตายในที่แบบนี้ใช่ไหม โดนเขาโดนเข้าใจผิดยิ่งกว่าติวติวเออร์อีกอีกนะเนี่ย ตึกตึก นั่นใคร พี่ครับ เฮนรี่มาทำอะไรที่นี่ แล้วเขาเข้ามาได้ยังไงเนี่ย เป็นไงบ้าง มาคนเดียวเหรอ ขอโทษด้วย ผมมาสาย นี่นายทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ เธอคงลำบากแย่สินะ ผมมาช้าไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก แค่แฮร์รี่ไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว ก่อนหน้านี้ผมต้องขอโทษด้วย เป็นเพราะผมวุ่น เป็นเพราะผมวุ่นวายมากไป วูม วูมวาม วู่วามมากไป ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นายพูดไรน่ะ เป็นวิธีการพูดจาของคนชั้นสูงสินะ เอาเถอะเอาเถอะ ถึงแม้ฉันจะฟังไม่รู้เรื่อง แต่ว่าฉันให้อภัยนาย เธอไม่รู้จริง ๆ เหรอว่าผมคือใคร รู้สิ คุณคือพ่อของเฮนรี่ เป็นญาติของประธานบริษัทหมิงจ้าวยี่ พูด ฉันพูดถูกใช่ไหมล่ะ เออ เธอจำผมไม่ได้จริงด้วย ดูเหมือนว่าคุณจะลืมผมไปแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นโชคดีหรือโชคร้ายกันนะ กันแน่ พ่อฮะ รีบพาพี่เขาออกมาเถอะค่ะ เถอะครับ โอ้ย ห่ามเงยเนาะ ได้ยินไหมคุณตำรวจ ยังไม่รีบปฏิบัติอีก ปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ เอ๊ะ ฮะ เออ ครับ เออ ครับ ครับ ยืนนิ่งอยู่ทำไมล่ะ รีบปล่อย รีบปล่อยสิ เรื่องวันนี้ขอ ขอบคุณมากนะคะ ไม่อย่างนั้นฉันต้องโดนเข้าใจผิดไปจนตายแน่ ๆ คุณก็พูดเกรงใจเกินไป นี่เป็นสิ่งที่ผมควรทำ ควรที่จะทำ เฮลี่ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เมื่อกี้ทำ ทำฉันตกใจแทบแย่ เขาคลอดก่อนกำหนด ร่างกายเลยไม่ค่อยแข็งแรง เวลาโมโหหรือว่าอารมณ์ขึ้นนิดหน่อยเขาจะเป็นลม ผม ผมไม่อนุญาตให้ใครหน้าไหนมารังแกพี่สาวของผม เฮลี่ โอเค เฮลี่ พี่ครับ พี่ครับ อย่าเพิ่งไปเลยนะครับ ผมอยากกลับบ้านพร้อมพี่ หยุดดื้อได้แล้ว เธอรบกวนพี่มา พี่เขามากพอ พอแล้ว มากแล้ว กลับบ้านกับพ่อเถอะ ถ้าเกิดไม่สบายขึ้น ถ้าเกิดไม่สบายอีกจะทำยังไง อือ ผมอยากอยู่กับพี่สาว อย่าร้องเลย อย่าร้อง อย่าร้องเลย ไหนลองพูดมาซิว่าถ้าเกิดเป็นลมขึ้นอีกมาจะทำยังไง พ่อ งั้นพ่อกับผมไปบ้านพี่สาวด้วยกัน บ้านพี่สาวดีมากเลยนะ เอ่อ แบบนี้จะได้ไหมครับ มึงยังมีหน้ามาถามอีกเนาะ เอ่อ คือ ฉันเป็นสาวโสดจะมาพาผู้ชายแปลกหน้าเข้าบ้านแบบนี้ไม่ ไม่ดีมั้งคะ พี่ครับ พี่ไม่เอาผมแล้ว <laughs> พี่ครับ พี่ครับ พี่ไม่เอาผมแล้วเหรอ เหรอครับ เอ่อ เฮลี่ ไม่ใช่แบบนั้นนะ อย่าร้องไห้สิ ผม ผมจะไปบ้านกับพี่สาว พ่อก็ด้วย ฮือ โอเค โอเค ถ้า ถ้าหยุดร้องพี่จะตอบตกลง เฮ้ย ไอ้เด็กบ้า จริงเหรอฮะ จริงเหรอครับ พี่ พี่ห้ามโกหกนะ <coughs> พี่เคยโกหกด้วยเหรอ มา มา ยื่นมือมา คุณคะ เราไปกัน เราไปกันเถอะค่ะ รบกวนด้วยนะครับ ผลตอบแทนของ ของวันนี้เพิ่งจะเดินไปอีกหนึ่งแสน ผม รบกวนด้วยนะครับ ผลตอบแทนของวันนี้เพิ่มจากเดิมไปอีกหนึ่งแสน เดี๋ยวผมจะได้ เดี๋ยวผมให้คนเอามาให้ ทำไมฟังดูแปลก ๆ ช่างเถอะค่ะ เราไปกันเถอะ <laughs> สองพ่อลูกนี่วางแผนกันอยู่เนี่ย ฉันจำได้ว่าตอนนั้นที่ฉันย้ายบ้านเอาชุดนอนของพี่ชายมาผิดด้วยนี่ เอาไปไว้ไหนแล้วล่ะ เอ๊ะ เจอแล้ว นี่ค่ะชุดนอน ใส่ ๆ ไปก่อนนะคะ พี่ชายเธอนี่รสนิยมแปลก ๆ จริง ๆ ใช่สิ คนไฮโซอย่างคุณจะมาใส่ชุดนอนแบบนี้ได้ยังไงกัน ทำไมเธออยากเห็นฉันใส่เหรอ เอ่อ คุณพูดอะไรน่ะ เปล่า ถ้าเธออยากเห็น ถ้าเธออยากเห็นฉันก็จะใส่ให้ พูดบ้าอะไรน่ะ อยากใส่หรือไม่ใส่อยากใส่ก็แล้วแต่สิ ฉันไปก่อนนะ ผู้หญิงคนนี้น่าสน น่าสนดีแฮะ เฮนรี่ ดูอะไรอยู่เหรอ การ์ตูนหมูน้อยแปปป้าครับคุณ คนโซเชียล คุณโซ โซเชียล พี่มาดูด้วยกันสิครับ ได้ ได้สิ ปัง กูนี่อย่างฮาเลย <laughs> ชุดนี้ใส่สบายดีแฮะ เธอไปซื้อจากไหนมา <laughs> ผู้อื่นก็เป็นตาหัวอยู่ดอก นี่มีอะไรน่าขำเนี่ย เป็นชุดของเธอนะ ไม่คิดว่าพอคุณใส่มาแล้วก็ <laughs> กลั้นขำไม่ไหวจริง ๆ คุณ คุณแจ็คไม่ได้เย็นชาเหมือนอย่างที่คิดแฮะ ออก ออกจะน่ารักด้วยซ้ำ แมนนี่ เธอคิดอะไรอยู่เนี่ย อย่าลืมสิว่าเธอเป็นใคร รีบ รีบ รีบรีบเข้านอนเถอะอย่ามัวคิดเรื่องไร้สาระ สา เปรี้ยง นายคะ เป็นความผิด เป็นความผิดของดิฉันเอง เพี๊ยะ รู้ไหมว่าทำไมถึงโดนตบ ฉันดูแลคุณชายได้ไม่ดีพอ ให้เขาโดนทำร้ายดิฉันผิดเองค่ะ ต่อจากนี้ทำดีกับแมนนี่ด้วยไม่งั้นคราวหน้าไม่ใช่แค่โดนตบหรอกนะ แมนนี่คนที่จับตัวเฮนรี่ไปนี่ แมนนี่เขามีความหมายกับฉันมาก นายคะ แมนนี่เขาเป็นคนเลวนะคะ นายลืมไปแล้วเหรอว่าท่านเวิร์นสันตายยังไง อย่ายุ่งเรื่อง อย่ายุ่งเรื่องของฉัน แมนนี่เขาไม่เหมือนมนุษย์คนอื่น นายคะ ตั้งแต่บรรพบุรุษฉันเหลือแค่นายท่านกับคุณชายแล้วนะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ ยัย ยัยผู้หญิงคนนี้เป็นใครมาจากไหนไม่รู้ หุบปาก เรื่องของฉันเธอไม่ต้องมายุ่ง นายท่าน พอแล้ว ฉันรู้ดีแก่ใจ ไปละ ท่านลืมไปแล้วเหรอหรือว่าท่านเวิร์นสันตายเพราะอะไร ลืมไปแล้วเหรอ สัตว์ประหลาด ปีศาจ เผาให้ตาย เผาให้ตาย เฮ้ย พ่อครับ คุณชายไปเถอะครับ ที่นี่อันตราย พ่อครับ พ่อ ฉันจะลืมได้ยังไงล่ะ แต่ว่าเขาพิเศษมากจริงๆ จบแล้ว ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไปก่อน